วันนี้เราจะไปทำการส่งมอบรถยนต์โตโยต้ายาริสกันนะคะ ที่อำเภอเขมราช อ๋อ เลยเขมราชออกไปอีกนะคะ บ้านดงหนองหลวงนะคะ ตามกันไปชมเลย เดินทางลำบากกันนิดนึงนะคะ เส้นทางอำเภอเขมราชทำถนนยังไม่เสร็จสักทีเลย ตอนนี้เข้าสู่ตัวอำเภอเขมราชแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันไปต่อที่อำเภอดงหนองหลวงนะคะ ตอนนี้เราเข้าสู่ตัวอำเภอเขมราชนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนเขมราชพิทยาคม โรงเรียนประจำเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่บ้านลูกค้าต่อนะคะ ค่ะ สวัสดีคุณตุ้ยนะคะ จากอำเภอเขมราชนะคะ วันนี้เราได้มาทำการส่งมอบรถยนต์โตโยต้ายาริสคันนี้ที่อำเภอเขมราชเลยนะคะ เพราะลูกค้าไม่ไม่สะดวกที่จะไปรับเนาะวันนี้บอกว่าให้นำมาส่งนะคะ ก่อนทำการส่งมอบพี่ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณตุ้ยนิดนึงว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจเลือกอใช้บริการกับเราและรู้จักมงคลคาร์เซ็นเตอร์จากทางไหนนะคะ ขอไมค์นิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ รู้จักมงคลคาร์เซ็นเตอร์เพราะว่ามีพี่ๆเขาไปซื้อมาก่อน เยอะค่ะ จึงตัดสินใจเพราะว่าทำไม่ยุ่งยากง่ายค่ะ
ง่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีมีคนในหมู่บ้านนี้ไปซื้อรถกับกับพี่เนาะหลายคัน
ค่ะ
ประมาณสามถึงสี่คัน
ค่ะ
อ่าแล้วพอไปเจอรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะคะ
ค่ะ
ค่ะซื้อได้ง่ายมากเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะนั่นเป็นความรู้สึกของลูกค้านะคะ วันนี้ได้ทำอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ออกจากเขมราชมาอีกเนาะบ้านดงหนองหลวงใช่ไหมคะบ้านดงหนองหลวงนะคะทำการส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะคะตัวนี้ก็ขั้นตอนไม่ยุ่งยากหวังว่าเอ่อจะได้รับความไว้วางใจจากคุณตุ้ยแล้วก็พี่น้องชาวดงหนองหลวงอีกนะคะ เพราะว่าน้องเขาแนะนำไปรู้สึกเขาซื้อกับเราไปสามคันแล้วนะคะ ที่เขาแนะนำไปต้องขอบพระคุณน้องตุ้ยเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจใช้บริการกับเราครั้งนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ